หนึ่งเป็นเรื่องที่คุณยายคนหนึ่งอายุ หกสิบห้า ปี เข้าไปทำสวนสวนเขาจะอยู่ติดกับเขตอุทยานใกล้ๆกันพี่ปิ๊ก
อ่าอ่า
แล้วไปเจอชายฉกรรจ์สองคนโอ้ยมีทั้งอุปกรณ์ถือถุงอะไรมา
อ่า
เขาคาดว่าน่าจะเป็นของผิดกฎหมายอยู่ๆก็มีการจับคุณยายคนนี้เป็นตัวประกัน
อ่าอะไรไง อืม
แล้วสุดท้ายเนี่ยก็ไปปล่อยทิ้งเอาไว้ในป่าค่ะจากนั้นเนี่ยคุณยายก็เลยเข้ามาโทรขอความช่วยเหลือคือถือโทรศัพท์ไปด้วยก็เลยโทรหาลูกบอกว่าช่วยด้วยแม่โดนจับเป็นตัวประกันค่ะ
โอ้โหโชคดีนะที่ไอ้โทรศัพท์มันยังมีคลื่นอยู่อะ
ใช่ คือโชคดีไงที่โทรศัพท์มันมีคลื่นตรงนี้นะคะนี่คุณผู้ชมเป็นภาพเหตุการณ์ขณะที่เจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือนะคะเอ่อคุณคำปันอายุ
เออ
หกสิบห้า ปี สภาพอิดโรยหมดแรงเดินไม่ไหวอยู่ในป่าอุทยานแห่งชาติเวียงโกสัยแถวแถวจังหวัดแพร่ติดต่อกับอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางนะคะสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุนางคำปันเข้าไปทำสวนซึ่งอยู่กับติดกับเขตอุทยานแห่งชาติเวียงโกสัยแล้วไปเจอคนร้ายสองคนคุณผู้ชมเราจำลองเหตุการณ์ให้คนร้ายสองคนนี้ค่ะปิดบังใบหน้าถือปืนแล้วสะพายเป้ใหญ่ๆเลย
โอ้โหแบบนี้เลยใช่ไหม
มาแบบนี้เลยแล้วตัวใหญ่ๆด้วย
อ๋อ
แล้วจับเออนางคำปันเป็นตัวประกันนะคะแล้วก็พาเดินไปเดินเข้าสันแม่บงแล้วก็ปล่อยทิ้งเอาไว้กลางป่าแบบนั้นเลยค่ะทีนี้ก่อนปล่อยตัวข่มขู่เอาไว้บอกว่าคำปันอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกใครนะ ถ้าเอาไปบอกใครไม่งั้นจะกลับมาฆ่ายกครัว อันนี้คือเป็นสิ่งที่คนร้ายพูดเอาไว้เลยค่ะแล้วคุณคำปันเขาจำได้ไงเขาเลยมาเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นจากนั้นนางคำปันเขามีมือถือติดตัวนะคะก็เลยโทรหาลูกสาวลูกสาวก็ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านและเจ้าหน้าที่ให้ไปค้นหาไปเจอนางคำปันอยู่ที่เชิงดอยกิ่วปูเงินค่ะสภาพก็คืออิดโรยหมดสติ ชีพจรนะพี่ปิ๊กคุณผู้ชมหายไปพักหนึ่งอะค่ะคือเขาโดนทิ้งไว้ในป่าแบบนั้นหาทางออกก็ไม่ได้ไงสุดท้ายพอมีการเข้าไปช่วยเหลือก็เลยพาตัวส่งโรงพยาบาลในอำเภอแม่ทะนายปรีชาสมชัยก็บอกว่าคนร้ายสองคนเนี่ยน่าจะมีสิ่งของผิดกฎหมายพอไปเจอเข้ากับนางคำปันก็เลยจับเป็นตัวประกันเพราะว่ากลัวจะแจ้งเจ้าหน้าที่พาเข้าป่าแล้วก็ปล่อยทิ้งเอาไว้กลางป่าเลยนะทีนี้ล่าสุดผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปพูดคุยกับนางสาววาสนาคำมจันทร์ซึ่งเป็นลูกสาวของแม่คำปันเนี่ยแหละค่ะเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อวานเวลาประมาณสักเที่ยงวันนะคะ
ป่อไอ้แม่โทรหาป่อก่อนนะเจ้าว่าไอ้
ก็มีแม่โทรศัพท์เข้ามาหาพ่อบอกว่า
ว่าแม่ถูกจับตัวไป คือ
พ่อพ่อฉันถูกคนร้ายสองคน
เสาะหาคนไปต้วยหาประมาณ
แบบ
เที่ยงกว่าแล้วเจ้าที่ไอ้ป่อขึ้นไปบอกที่สวนนะเจ้า
เป็นผู้ชายนะแต่งชุดสีดำใช้ผ้าปิดบังใบหน้าแล้วมีอาวุธครบมือผู้ชายเขาสะพายเป้ใหญ่ๆแล้วก็ถือถุงปุ๋ยคนละหนึ่งใบ
แล้วพอดีมันก็บ่ฮู้อย่างเงี้ยเจ้า
ผู้ชายคนหนึ่งพูดเป็นภาษากลางแล้วก็ใช้ปืนจ่อหัว
ไอ้ตอนนั้นที่ ที่ป่อไปเจอคือแม่เริ่มหมดแฮงละคือบ่ฮู้เรื่องละ
ส่วนอีกคนหนึ่งค่ะไม่ยอมพูดอะไรแล้วก็พาแม่เดินขึ้นเขาไปไกลหลายกิโลเลย
คือแต่แกก็ยังมีสติก็คือ แกก็
ไกลจนจำไม่ได้ว่าอยู่ตรงไหนอะค่ะอีกคนหนึ่งใช้ปืนจ่อหัวค่ะบอกว่าจะฆ่าให้ตายแต่ผู้ชายคนบอกว่าอย่าเลยอย่าทำอะไรเขาเลยเขาห้ามไว้นะคะแล้วใช้อะไรบางอย่างป้ายที่จมูกทำให้เหมือนสลบไปเลยอะพี่ปีคุณผู้ชม แล้วพอตื่นขึ้นมาอีกทีมาเจอน้ำหนึ่งขวดด้วยความหิวดื่มน้ำค่ะแล้วก็เดินคือในมือถือโทรศัพท์ไว้หาจุดสัญญาณที่มีโทรศัพท์มือถือแจ้งเรื่องราวที่เกิดขึ้นคือโทรมาหาพ่อนะคะก็คือสามีแหละแล้วก็ให้ทางลูกประสานหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเวียงโกสัยซึ่ง คุณแม่คำปันบอกว่าในใจเชื่อว่าเป้ขนาดใหญ่และถุงปุ๋ยนั้นที่คนร้ายนั้นถือไว้เนี่ยน่าจะเป็นของผิดกฎหมายหรือ
ก็บ่ฮู้เอะเจ้า มีตอนนั้นที่ ที่เขาไปเจอคือแม่เริ่มงด
อาจจะเป็นยาเสพติดนะ
อ๋อ
แหงแล้วคือบ่ฮู้
อ่า
อา ๆ ๆ
เรื่องละ
เออเป็นไปได้นะคนร้ายก็จะปล่อยแม่ไว้บนเขา
คือแต่แกก็ยังมีสติก็คือ
ก็
โผล่เข้าไปกอดปีเขาอยู่
ยังได้พูดจาข่มขู่ถ้านำเรื่องราวไปบอกหรือแจ้งใครก็บอกว่าจะฆ่าให้ตายนะคะทีนี้ฟังเสียงลูกสาวกันหน่อยว่าเขาพูดถึงเรื่องนี้ยังไงคะ
บอกว่าเนี่ย เขามาไอ้จับป้ามาเขาจะ ยิงป้าอย่างเงี้ยเจ้า พอมีอาวุธเขาไปเจอคือแม่เริ่มงดแหงแล้วเจ้าคือบ่ฮู้เรื่องละคือแต่แกก็ยังมีสติก็คือ แกก็โผล่เข้าไปกอดปีเขาอยู่ บอกว่าเนี่ย เขามาไอ้จับป้ามาเขาจะยิงป้าอย่างเงี้ยเจ้าพอมีอาวุธแบบครบมือแบบเหมือนแบบไอ้คมครูว่าเนี่ยถ้าไปแจ้งความหรือมีข่าวเกิดอย่างขึ้นกับเขาภายในสามวันเจ็ดวันเนี่ยมันจะกลับมาฆ่ายกครอบครัว
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังคือตอนนั้นได้รับแจ้งยังไงบ้างอะครับ
ผู้ใหญ่บ้านปางมะโอนะคะคุณบุญธรรมสุพีเล่าว่าหลังจากได้รับการประสานจากนางสาววาสนาเขาจะพูดภาษาเหนือไงพี่ปิ๊กคุณผู้ชม
อา
ว่าแม่ถูกคนร้ายจับตัวไปตอนแรกคิดว่าเป็นเจ้าหน้าที่อุทยานก็เลยประสานไปยังหัวหน้าก็ได้รับการยืนยันว่าเอ้าตรงนั้นเขาไม่มีเจ้าหน้าที่ลาดตระเวนนะก็เลยรีบแจ้งในอำเภอแม่ท้าให้ระดมกำลังออกค้นหาจนเจอตัวในที่สุดแต่ที่น่าตั้งข้อสังเกตคือตรงนั้นเขาพูดภาษากลางกับแม่ไง
เหตุการณ์ให้ฟังคือตอนนั้นได้รับแจ้งยังไงบ้างอะครับ
อา
เออแล้วคนอื่นเขาพูดภาษาเหนือ
โอ้โฮ
แล้วสรุปเป็นใครอะ
อาจจะไม่ใช่คนในพื้นที่อะไรหรือเปล่า
ใช่
นี่โชคดีอยู่ สองสาม เรื่องด้วยกันนะเรื่องแรกก็คือไม่โดนฆ่าปิดปากตายกันไปอะนะ
เออ
สำหรับว่าป้าคนนี้นะครับ
ค่ะ
รวมไปถึงอีกอย่างหนึ่งก็คือโทรศัพท์ยังดีที่ยังมีคลื่น
อืม
นะ ถ้าไม่มีคลื่นเนี่ยนึกไม่ออกเลยจริงๆว่าจะไปตามหากันยังไงอะ
โอ้แต่แกมีสติดีมากนะพี่ปิ๊กแกเดินหาจนเจอจุดที่มีสัญญาณมือถืออ่ะโอ้
อืม ใช่ใช่นะ
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด subscribe ข่าวช่องแปด